สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักรักเน้นๆกัน สวัสดีวันพระด้วยนะคะ วันนี้วันพระใหญ่ก็ไปทำบุญที่ไหนกันบ้าง ไปแชร์ประสบการณ์การทำบุญกันแล้วไปวัดไหนกันมาอ่ะ มาดูกันที่ มาดูกันที่ ความ รักเน้นๆของคุณ นะจ๊ะมากันที่รักเน้นๆเราจะพูดถึงแต่เรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่านั้น ไปกันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภานี้เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วๆไปเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้ไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อ่ะเราลองมาดูกันซิว่าน้ำคุณจะเกิดอะไรขึ้นใน ปลายเดือนนี้เป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะไม่ยาวนานไพ่จะเปลี่ยนเหมือนเหมือนคนเราเหมือนอารมณ์อะเปลี่ยนไปตามอารมณ์เปลี่ยนไปตามความคิดกับสถานการณ์ของคุณก็เป็นไพ่ที่แปลกนะ มีความลึกลับซับซ้อนแล้วแปลกเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เพราะว่าดูระยะเวลาสั้นๆซึ่งไม่ไม่ยาวนานเท่าไหร่เหมือนคนนั่นแหละค่ะเช้าอารมณ์ดีบ่ายอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เนี้ยคือไพ่มาตามความคิด ตามความคิดของคุณ จิตของคุณอยู่ตรงไหนไพ่ก็จะไปตามนั้น นะจ๊ะ อ่ะโอเคน้ำจ๋า เรามาดูกันสิ ไพ่อดีตที่ผ่านมามันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดการเปลี่ยนแปลงใจคนเปลี่ยนแปลงได้ค่ะบางคนก็ใจโลเลทุกอย่างเวลาจะทำให้ใจคนเปลี่ยนไปหรือเปล่าเวลาหรือองค์ประกอบต่างๆในชีวิตจะทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปไหมเกิดอะไรขึ้นกับความรักนี้คะตัดสินใจไม่ได้ไม่เลือกโลเลปิดหูปิดตามารับมารู้มาร้อนไม่หนาวไม่เห็น นะคะ หรือว่าไพ่มองถึงความแตกต่างระหว่างคุณสองคนก็ได้หรือจริงๆแล้วคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้เหมือนกันว่าในความสัมพันธ์ที่เรามีความแตกต่างอายุศาสนาวัฒนธรรม ฐานะได้ มันมีความรู้สึกว่าเหนื่อยเนาะต่อความสัมพันธ์นี้แต่ก็ยังแบกรับไว้อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างความเห็นไม่ตรงกันบ้างแต่ใจก็ยังต้องการกันและกัน ตอนนี้อาจจะอยู่ในอารมณ์ของในเดือนนี้เซ็งเป็ดน่ะเซ็งเป็ดนั่งอารมณ์แบบ มันเหมือนกับ พอเกิดความผิดหวังอะ พอคนเรามันเกิดความผิดหวังอะไรก็ตามที่เราไม่ได้พอเราวาดหวังไว้แล้วไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวังเราก็เออ เราก็อาจจะเกิดความรู้สึกว่าอืม มัน มันอะไรอ่ะ มันผิดหวังในตัวเขาหรือว่า เอ๊สิ่งที่เราเลือกเดินนั้น เราเลือกเดินเส้นทางผิดไหมอ่าเราเดินทางผิดไหมเราแอบรักคนผิดไหมเราไม่แน่ใจแล้วเราเริ่มไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้และเราไม่แน่ใจแล้วว่าเอ้ยมันมันมันโอเคไหมอ่ะกับความสัมพันธ์เนี้ยเพราะว่าบางครั้งบางทีอ่ะ มันก็มีเรื่องมีราวหรือมีข้อดีข้อเสียในความสัมพันธ์หรือข้อเสียมันมากเกินไปจนจนทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยยากต่อการคาดเดาและน่าเบื่อ เพราะฉะนั้น เริ่มไม่แน่ใจ passion passion ยังมีอยู่ความต้องการในความรักกับคนนี้ยังมีอยู่แต่ว่าเบื่อกับสถานการณ์เบื่อกับสิ่งที่ตัวเองไม่ได้รับอ่า อืมความขัดแย้งไปไปกลับกลับกันอยู่เรื่อยๆบางคนไม่มีเวลาให้กับการทำงานโย่งจนไม่มีเวลาเลย มารู้ว่าทำงานอะไร ไลน์ไปก็บอกไม่ว่างไม่ว่างไม่มีเวลางานเยอะงานก็ไม่เยอะขนาดนั้นหรอกถ้าคนจะใส่ใจกันนะนะโทรศัพท์มันอยู่ที่มือไลน์หาสวัสดีรักนะคิดถึงมันทำง่ายแต่ใจล่ะอยากจะทำจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าแค่นั้นเองนะจ๊ะ บางครั้งช่วงนี้คุณอาจจะต้องรู้สึกถึงการนิ่งเฉยอะ การนิ่งเฉยเพราะว่า รู้สึกถึงความหัวร้อนของคุณอะ คุณหน้าท่าทีที่คุณนิ่งอะคุณไม่ได้นิ่งหรอกนะ หัวร้อนทีเดียวเชียวนะ คือคุณเป็นคนตรงไปตรงมาเหมือนกันในความรู้สึกว่า จะเอายังไงอะล่ะจะเอายังไงก็เอาถ้าจะรักกันก็ไปต่อแต่ถ้าไม่รักก็พอแค่นี้ก็ได้นะก็ได้นะ มันมีความรู้สึก มันความรู้สึกถึงคนที่ ไม่พร้อมอ่ะ อืม หรืออาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ค่อยหวานนะคุณไปดีลกับคนไม่หวานไหมมันแข็งทื่อๆแต่มีภาวะความเป็นผู้นำอ่ะอ่าคนเราก็ไม่ได้เก่งไปซะทุกอย่างหรอกนะจ๊ะบางคนก็เก่งงานแต่ล้มเหลวในเรื่องของความรักเออก็ได้ นะจ๊ะ มันมันเป็นความรักที่ใช้เหตุผลเยอะเกินไปบางครั้งความรักใช้เหตุผลมากเกินไปบางครั้งก็ไม่ต้องใช้เหตุและผลมากขนาดนั้นมากเกิน ใช่ไหม มันไม่ได้มันไม่ได้เดินสายกลางอ่ะมันใช้ความรู้สึกที่มากเกินไปอ่ะความต้องการที่มากเกินไปความรักที่มากเกินไปความหึงหวงที่มากเกินไปความอยากได้สิ่งเติมเต็มที่มากเกินไปมันก็ทำให้ใจคนไม่เป็นสุขนะจ๊ะโอเคไหม อ่ะ มันจะอยู่ในอาการของคนแบบเนี้ยเหนื่อยแหละแต่ก็ยังไปกันต่อค่ะดูแล้วมันเหมือนกับ ก็ก็ทิ้งระยะห่างหรือมันเหมือนกับอยู่ๆก็ห่างกันอะประมาณเนี้ย อ่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักของคุณก็ระวังในเรื่องของความรู้สึก เบื่อ นี่ไงมาจากความหึงหวงจริงๆด้วยหนึ่งพอความหึงหวงมันบังเกิดมันก็มีความใจร้อนอยู่ในท่าทีมีความรู้สึกไม่โอเคมีความรู้สึกแย่ๆอย่างนั้นน่ะมันอยากจะตัดไปเลยมันโมโหแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะอ่ะคนโสดล่ะ คนโสดมีคนเข้ามานะเป็นเด็กกว่าหรือคนโสดอยากจะถ้าคุณถ้าคุณแอบรักเขาชอบใคร เออยังไม่ได้อ่านตรงนั้นลืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววางคนโสดก่อนในความรักความสัมพันธ์บางคนไม่มีสถานะนะคะไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนเรายังไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันแต่เรารักกันมีใจที่ตรงกันอ่าไปไปกลับกลับหายหายเงียบๆแล้วก็ความคิดเห็นเริ่มจางหายความรู้สึกเริ่มน้อยความรักเริ่มน้อยลงไหมความรักอะยังมีอยู่แต่ว่าความรู้สึกที่ขัดแย้งมันเริ่มน้อยลง คนโสดจะมีคนเข้ามาหรือคนโสดแอบรักคนมีเจ้าของก็ยังสามารถไปได้แต่คุณจะรู้สึกถึงความน้อยเนื้อต่ำใจในความสัมพันธ์เหมือนต่างคนต่างเงียบเข้าหากันถ้าคุณไปแอบรักคนมีเจ้าของก็ระวังหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ อืม อ่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชัดเจนแล้วว่าเราสองคนตกลงอะไรกันไว้ค่ะใช่ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่ว่าความไม่ชัดเจนเนี่ยมันมาหาความถ้าเราเรามันเหมือนชัดเจนอยู่สองคนอะเรารู้กันอยู่สองคนรักกันอยู่สองคนช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็น backup ซึ่งกันและกันมีผลประโยชน์ร่วมกันมีความน้อยเนื้อต่ำใจบางทีก็รู้สึกถึงการมองไม่เห็นอนาคตร่วมกันอ่า อาจจะอยู่ในภาวะที่ มองไม่เห็นอนาคตเลยอ่ะเออว่าเราสำรักเราเนี่ยเนี่ยมันจะไปยังไงอ่ะ เราจะยังคงรักกันมั่นคงยั่งยืนถาวรหรือเปล่า ลักษณะแบบนั้นไม่ชัดเจนหรอกค่ะ อ่ารักซ้อนรักสามเศร้ารักซ้อนระวังปิดบังซ่อนเร้นอะไรไว้ระวังคนอื่นรู้นะจ๊ะหรือว่าคนที่คุณถ้าคุณไปดีลกับคนมีเจ้าของเขาก็กลับไปดีกับคนรักเก่าของเขาไหมเขาบอกว่าเขาไม่รักแต่จริงๆเขารักจริงๆถ้ารักซ้อน รักซ้อนรักสามเศร้าเนี่ยนะมันมีโอกาสของการทะเลาะกัน มีโอกาสของการเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวอยากเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับกันอยู่เนืองๆและเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความรักที่เป็นความลับระวังชาวบ้านรู้ด้วยนะ แล้วก็มันมีคนมาแทรกกลางเขาอาจจะบอกว่าชีวิตเขาไม่ดีเขาเลิกกันแล้วแต่เขาก็ยังอยู่ด้วยกันมีใครตรงกลางที่เป็นที่เกิดทำให้มีความหึงหวงเกิดขึ้น เช่นเขาอยู่กับคนเก่าเราก็รู้ว่าเขาอยู่กับคนเก่าแล้วแต่เขาบอกไม่รักแต่จริงๆเขารักอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องทบทวนดูดีๆใช้สัญชาตญาณ ช่วงนี้คุณอาจจะมีอารมณ์ที่ ที่สัญชาตญาณแรงสักนิดค่ะ รักตัวเองให้เป็นไพ่ของการรักตัวเองให้เป็นทำตัวเองให้มีคุณค่าทำตัวเองให้สวยงาม เรามีคุณค่าใครๆก็อยากเข้าหาไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะแต่ถ้าคุณไปลดทอนคุณค่าในตัวเอง บางครั้งเราอ่ะเราอยู่เรายืนผิดจุดแค่นั้นเอง เราอาจจะหลงผิดไปรักคนนี้เราอาจจะยืนผิดจุดแค่นั้นเอง ก็ถอยออกมาเราก็ตั้งรำใหม่นะจ๊ะตั้งหลักใหม่ ตั้งศูนย์ใหม่อ่ะ เดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณบ้าง ก็ใช้ความอดทน ความรักคุณเป็นรักที่เป็นโอ้แหมเจ้าแหมเจ้าแหมเจ้า คุณอาจจะดีลกับราศีเมถุน สิงห์มังกร แล้วก็อีกอีกหลายหลายราศีที่ไม่ได้เอ่ย มีนก็มี มันอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่เราสองสามคน keyword ในไพ่น้ำเนี่ย เป็นลักษณะของรักที่ไม่เลือกรักซ้อน รักเขาเขาไม่รัก รักเขาเขามีเจ้าของ รักเขาแต่เราโดนทำร้ายจิตใจ แล้วเราก็เลิกไม่ได้ มันรักเขาประมาณนั้นนะจ๊ะ ในบางคนอยู่ในภวังค์นั้นจริง ๆ รักคนมีเจ้าของสำคัญเลยคือ รักคนมีเจ้าของทุกใจ ทุกกาย ทุกระทม เลิกก็ไม่ได้ ไปต่อก็ไม่ได้ ได้แต่ทนได้แต่ปรับตัว ได้อยู่กับสภาวะที่อึดอัด ได้รักแต่ไม่ได้ครอบครองหรือเปล่าน้ำ เป็นอย่างนั้นไหมตอบที่ใต้คอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ